สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official นะคะพี่น้อง อ่ามื้อนี้เจ้หมูกะจะมาอ่าบอกตารางงานนะคะ บอกตารางงานของอ่าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ่าเพื่อให้พี่น้องได้ฮู้นะคะ เพื่อแบบไปอยู่ใกล้บ้านเฮาเนาะ จะได้แบบเดินทางมาเบิ่งนะคะ ตารางงานของเดือนอ่ากุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะพี่น้องอ่าว่ามีมื้อใดแน่นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลปานใดนะคะอ่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เป็นมื้อว่างนะคะ เพื่อจะแบบเดินทางเนาะ เป็นวันว่างนะคะ ที่จะเดินทางนะคะ เพราะว่าเพิ่นมื้อต่อไปนะคะ วันที่สองอ่ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพิ่นแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ พี่น้อง อยู่ที่วัดหนองน้ำคำนะคะ ตำบลบึงหวายนะคะ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะคะ ส่วนวันที่สามค่ะพี่น้อง สามกุมภาพันธ์ แสดงอยู่ที่อ่าจังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้องอ่าบ้านกงพานนะคะ ตำบลพันดอนนะคะ อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ หรืออ่าชื่อวัดก็จะเป็นวัดจอมแจ้งศรีบุญเรืองนะคะ ส่วนวันที่สี่ค่ะพี่น้อง วันที่สี่กุมภาพันธ์เนาะ แสดงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอ่าที่ว่าการอำเภอยางตลาดนะคะ อำเภอยางตลาดอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นงานอ่าบุญคุณลานเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ส่วนวันที่ห้าค่ะ ห้ากุมภานะคะ แสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ที่อ่าวัดวังมงสามัคคีนะคะ บ้านวังบงนะคะ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่หกกุมภาพันธ์นะพี่น้องเป็นอ่าวันเดินทางนะคะ วันหยุดวันเดินทางนะคะอ่าแล้วก็จะมีวันที่เจ็ดกุมภานะคะเจ็ดกุมภาพันธ์นะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอ่าอยู่ที่บ้านท่าลาดนะคะอำตำบลหนองเรืออ่าอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อันนี้นะจะเป็นบ้านพี่แป๋วเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ส่วนวันที่แปดนะคะแปดกุมภาพันธ์นะคะพี่น้องอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะอ่าอยู่ที่อันบ้านดอนกอยเนาะพี่น้องเนาะตำบลหัวขวางเด้ออ่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นงานของเสียนนท์นะคะ แล้วก็มื้อวันที่เก้าค่ะพี่น้องเก้ากุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ที่วัดบ้านตับเตาตำบลขอนแก่นนะคะอำเภอเมืองอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็วันที่สิบนะคะ วันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วัดสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่นะคะ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ส่วนวันที่ สิบเอ็ด ค่ะพี่น้อง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่ที่บ้านปากแซง ตำบลพระลานนะคะ อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ บ้านลมโพ ตำบลโพไซนะคะ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะคะพี่น้องเนาะ ส่วนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่ยโสธรคือกันค่ะพี่น้อง อยู่ที่วัดบ้านกูจานนะคะ ตำบลกูจาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ วันวาเลนไทน์เนาะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อ่า อยู่ที่วัดบ้านบัวขาวนะคะ อำเภอสาบัว จังหวัด อำเภอปทุมรัฐ ตำบลสาบัวค่ะพี่น้องขออภัย อ่า อยู่ที่บ้านบ้านบัวขาวนะคะ ตำบลสาบัว อำเภอปทุมรัฐนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องเนาะ ส่วนวันที่ สิบห้า ค่ะพี่น้อง วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อยู่ที่บ้านโนนคอนะคะ โนนคอ ตำบลขามนะคะ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ส่วนวันที่ สิบหก กุมภานะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ที่วัดชับ ชับติซับไซน้อยบ่ ซับ ซับน้อยสามัคคีบ่ ซับน้อยสามัคคีนะคะ ตำบล ลำนางแก้วนะคะ อำเภอปักธงชัยนะคะพี่น้อง อำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนวันที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ที่วัดคลองร่วมพัฒนานะคะ ตำบลตะเคียน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ส่วนวันที่ สิบแปด ค่ะพี่น้อง สิบแปด กุมภาพันธ์ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ อยู่ที่วัดสามัคคีสันติธรรมนะคะ บ้านโคกสามัคคี ตำบลหนองม่วงนะคะ อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วนะคะ ส่วนวันที่ สิบเก้า ค่ะพี่น้อง สิบเก้า กุมภาพันธ์ อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ หน้าเทศบาลตำบลชากบกนะคะ ตำบล ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ก็จะเป็นวันหยุดถ่ายหนังนะคะพี่น้อง ถ่ายหนังคายอ้อนะคะ ถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนะคะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อ่าส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นงานของอ่าป๋าช่วยพาม่วนนะคะ เดี๋ยวรอ confirm สถานที่อีกจักเทื่อนึงนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง ก็เป็นงานของอ่าป๋าช่วยพาม่วนคือกันนะคะพี่น้อง รอ confirm สถานที่เนาะ ที่ อ่า ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม กุมภาอยู่ที่ อ่าสมุทรปราการนะคะ อันนี้ก็เป็นงานของป๋าช่วยพาม่วนคือกันค่ะพี่น้อง สามแยกพระประแดงอาเขตนะคะอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะก็เป็นมื้อเดินทางนะคะ ตอนนี้บ่มีงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเดินทางกลับมาอีสานนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง วัดรังสีค่ะตำบล วัดวัดรังสีบ้านหนองหินนะคะตำบลศรีโคตรนะคะอำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้องอ่ายี่สิบหก กุมภาพันธ์อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่บ้านอ่ากุดเมืองฮามนะคะตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้องอยู่ที่ศรีสะเกษคือเก่านะคะ อยู่ที่บ้านพรานนะคะตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้อง แล้วก็ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โรงเรียนบ้านดงทรัพย์สมบูรณ์นะคะ ตำบลดงอีจานอำเภอโนนศรีสุวรรณนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องก็จะเป็นตารางงานนะคะ ตารางงานการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำนะคะของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดอยู่ใกล้หรืออ่าอยู่ในเขตที่อาจจะสามารถเดินทางไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้กะเจหมูก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่ออ่ามีข่าวสารดีๆ หรือว่ามีคิวงานอ่าเดี๋ยวเจหมูจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันนะคะ ฝากติดตามช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official ไว้นำในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ